สรุปโรงบุญกองทัพธรรมประจำวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ 2560
ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะเป็นการเปลี่ยนถ่ายของทางหน่วยราชการนะคะ โดยเฉพาะกองทัพไทยเข้ามาดูแลประชาชนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะคะ มันก็เป็นช่วงของศีรษะโศก ยังทำงานอยู่ 1 2 ส่วนวันที่ 3 และ 4 เนี่ยก็เป็นสีมาโศกเข้ามานะคะ
ส่วนพี่น้องที่มาเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าจะ น้อยนะเราก็คิดว่าจะลดลงไปแต่พี่น้องเราก็ ยังมานะคะยังเต็มใจมา ทีมนี้60คนนะคะที่มาช่วยกันก็ส่วนหนึ่งก็จะช่วยอยู่ที่สันติอโศก ในสองส่วนที่เราช่วยกันตรงสันติอโศกนี้ก็จะ วัตถุดิบเราจะมาวันต่อวันเพราะว่าที่นี่มันเก็บที่เก็บมันไม่มีนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเป็นการหุงข้าวที่มากที่สุดเลยนะคะให้กับโรงครัวเจ๊ล้างถึง 10 หม้อแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทหารซึ่งขอมานะ1หม้อแล้วก็โรงทานที่อยู่ข้างๆเราอะค่ะนะคะเป็นการหุงข้าวในประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อนสูงสุดเราทำได้แค่52แต่เมื่อวานนี้54นะแต่เราก็แจกหน้าโรงครัว หลังพระแม่ธรณีด้วยนะคะตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมง คือยิงยาวเลย
แล้วทีมหมอเขียวมาต่ออีกประมาณ4 โมงเย็น นะคะเพราะฉะนั้นหมอเขียวเขาจะเตรียมตัวช่วงที่ปิดร้านแล้วก็ไปเสิร์ฟที่กข.ส่วนเวลาหยุดนั้นเราตกลงกันเมื่อวานนี้ว่าจะหยุด9 โมงถึง11 โมงทานข้าว แต่ดูวันนี้แล้วบรรยากาศตอนเช้ามันเงียบนะคะคนจะมาตอน9 โมงขึ้นไปเราก็เลยไม่ได้หยุด
ส่วนในเต็นท์กข.ที่เรารับผิดชอบแล้วก็มีหน่วยทหาร จากกองทัพไทยเนี่ยค่ะแล้วก็สถานที่ของเขาเนี่ยอยู่ดอนเมืองนะคะที่ทำงานของเขาอะค่ะ ก็มาร่วมแจกโดยเอาทหาร ทั้งทหารเกณฑ์ในร้อยในพันแล้วก็ระดับ ในพลนะคะเข้ามาดูแลความเรียบร้อยการแจกอาหารของเขาเนี่ยทำให้ประชาชนประทับใจแม้แต่เราเนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่มาตลอดมาเห็นการทำงานของฝ่ายทหารแล้วเนี่ยประชาชนอุ่นใจเพราะว่าท่านนายพลเดินเข้าไปในแถวพูดคุยกับประชาชนคนไหนไม่มีอาหารกินเรียกหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหน่วยที่มาแจกนะคะก็ระดับนาวาเอกนะคะแล้วก็ต้องมาเสิร์ฟอาหารให้กับประชาชนกับมือแล้วประชาชนก็รับด้วยความยินดีบางคนก็อวยพรนะโดยเฉพาะคนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะพอเห็นทหารเนี่ยมาทำแบบนี้มันติดดิน เหมือนเขาถอดยศออกไป เหมือนได้พูดคุยกับ นายทหารชั้นระดับนายพันน่ะนะคะ ณ วันนี้เข้ามาขนส่งอาหารรับจากโรงทานโรงบุญไปส่งที่เต็นท์ต่างๆ ท่านบอกว่า ท่าน ถอดหัวโขนออก ท่านคือประชาชนของพระราชา วันนี้ได้คุยกับ พลโท ชัยฤกษ์นะคะ ซึ่งเป็นรองแม่เป็นรองเสนาธิการของ หน่วยที่มาประจำการ10 วันเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าท่านก็ไม่เคยเห็นนะ ภาพแบบนี้นะคะ ท่านขอบคุณกองทัพธรรมที่ดูแล แล้วก็โรงครัวต่างๆที่ดูแล
นอกจากช่วยบริการรับใช้พี่น้องประชาชนยังเต็นท์กอไก่และขอไข่แล้ว ทางหน่วยงานกองทัพไทยมีความสนใจในอาหารมังสวิรัติหนึ่งมื้อลดเนื้อสัตว์เพื่อพ่อเช่นกัน
คือท่านมาทานอาหารมังสวิรัติกับเรา ค่ะอย่างวันเมื่อวานนี้เราก็เอาส้มตำข้าวเหนียวแล้วก็ผัดหมี่โคราชไปให้ ก็ถือว่า ท่านก็บอกว่าขอมาอีกขอข้าวเหนียวส้มตำอีกนะคะแล้วพอเห็นข้าวเหนียวก็ส้มตำนี่ก็แบบ ก็คือชอบนะคะแล้วก็แจกตามกลุ่มต่างๆด้วย ก็ถือว่าท่าน ขอมานี่ขอมาทานมังสวิรัตินี่ก็ถือว่า คือท่านได้ ทานแล้วมันใช้ได้รสชาติดีวันนี้ก็ขอผัดกะเพราไปอย่างนี้ค่ะทางกองทัพก็ได้มาเชื่อมกับพวกเรานะคะ แล้วก็มีนายทหารใหญ่ๆที่ท่านมาดูมาเดินทุกเต็นท์เลยค่ะมาเยี่ยมแล้วก็มาถามว่ามีปัญหาอะไร แล้วก็ ทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะท่านก็มาเยี่ยมนะคะ
ส่วนประชาชนเนี่ยเมื่อวานเนี้ยแถวกอไก่เนี่ยเสิร์ฟตลอดค่ะนะคะถึง8ชุด นะคือกอไก่แถวเดียวแถวที่1นะคะ คือมันไม่ไปไหนอ่ะ เราก็เลยได้รับบุญเต็มๆร่วมกับกองทัพไทยนะคะวันเมื่อวานคือถ้าสมมุติเราเอาอาหารไปไม่ทันท่านก็อาจจะไปขออีกโรงหนึ่งเพราะว่า คนเข้ามาแค่กอไก่กับขอไข่อ่ะ ไม่ไปคอควายงองูนะเราก็เลยรับบุญนะคะรับบุญดูแลพี่น้องแบบ คือ มีทหารมาช่วยเราก็เบานะคะทางโรงครัวของเราก็นายทหารก็จะจัด คนมาช่วยในครัวเราแต่ทีนี้ตอนนี้เป็นทีมสีมาโศกเราก็เลยให้พี่น้องชาวสีมาเนี่ยทำนะคะส่วนไปเสิร์ฟที่ตรงนั้นเนี่ยพี่คนเดียวที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อประสานงานกับทางอาปันลุงแล้วก็อเล็กดับบุญนะคะว่าตอนนี้เราต้องการอาหารอะไรตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราประสานกันแล้วก็ฝ่ายดูแลก็คือนาวาเอกรัตดานะคะเขาก็ประทับใจพวกเราว่าทำงานกับพวกเราอ่ะมันเหมือนญาติ นะคะ ตอนแรกเขาจะลาหยุดเขาก็ลาไม่ได้นะคะเขาบอกพรุ่งนี้พี่หนูไม่มาแล้วนะอย่างเงี้ย ก็ มันคิดถึงกัน <laughs> เขาว่าอย่างนั้นมันที่คิดถึงกันมาวันแรกก็ถูกชะตากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเรามีจุดศูนย์รวมเดียวกันก็คือพ่อหลวง
ความใส่ใจในความสะอาดและคุณค่าทางอาหารที่ถูกหลักโภชนาการของกองทัพธรรม คือการปฏิบัติธรรมที่สมควรแก่ธรรมอย่างยิ่งยวด
มันก็ต้องอาศัยความละเอียดประณีตนะคะ ที่จะมาทำตรงนี้ก็คือว่ามาล้างผักล้างหางที่ในเต็นท์เลย เพราะว่าเนื้อที่ตรงด้านนั้นมันไม่พอ น้ำพื้นนี่จะไม่ให้เปียกนะคะ เราก็ค่อยๆล้างไปแล้วก็ สลับกันล้างผักกับล้างหาง ส่วนผักเนี่ยเราก็ ดูเครือเหเรา วันนี้ก็มีผักบุ้งมานะคะ ผักบุ้งแล้วก็ทาง ส่วนหนึ่งก็เอามาจากสันติอโศกนะคะ ที่จะมาถวายสำนักแล้วก็พวกเราทานส่วนหนึ่ง ถ้ามันมีเยอะแต่ว่าถ้าประชาชนเยอะๆนี่ก็ไม่พอยังไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นผักของเราก็ยังต้องอาศัยตลาดอยู่นะคะ ช่วงนี้ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราทานกันเอง แล้วก็ให้สมณะก็ยังพอได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอนาคตก็คงจะต้องรอผักจากบ้านลาดบ้าง จากเครือแห่ที่เราปลูกกันแล้วตอนนี้นะคะ
ใครที่ดูบุญนิยมทีวีนะคะตอนนี้นะคะเข้ามากราบพระบรมศพอะค่ะไม่เกิน2ชั่วโมงก็ได้กราบแล้วนะคะจาก 12-13 ชั่วโมงและการเสิร์ฟของทหารเนี่ยค่ะ รับรองไม่อดนะคะแล้วพวกเราชาวโรงบุญโรงทานก็ขอดูแลคนของพระราชาในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ค่ะได้ถามพลโทชัยพฤกษ์นะคะวันนี้ท่านก็บอกว่าหลังจากที่กองทัพไทยออกในวันที่10อะค่ะเช้าวันที่11ก็จะเป็นกระทรวงวิทยาศาสตร์นะคะเราก็จะติดตามกันต่อไปว่าการดูแลประชาชนจะเหมือนกับกองทัพไทยไหมแต่กองทัพไทยเนี่ย ดูแลประชาชนเนี่ยประชาชนประทับใจจริงๆนะคะบางคนถึงน้ำตาคลอขณะที่พูดคุยอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็ดูกันต่อไปนะคะว่าการบริการของกรมวิทยาศาสตร์แล้วกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยจะแบบไหนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าสู่ช่วงสัปดาห์ที่ 2 ที่ 11 โรงบุญ ได้มาประกอบอาหารด้านหลังแม่พระธรณีบีบมวยผม เพราะทำให้แต่ละโรงบุญมีความเอื้อเฟื้อความสัมพันธ์คบคุ้นใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น และในช่วงเปลี่ยนถ่ายหน่วยงานทางราชการที่มาเป็นฝ่ายบริการรับใช้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ที่มากราบสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยทำงานร่วมกับประชาชนอีก 11 โรงบุญซึ่งเป็นฝ่ายผลิต เป็นการเชื่อมร้อยสายใยประชารัฐได้อย่างลงตัว หลังจากครบรอบ100 วันสวรรคตแล้ว นอกเหนือจากความลื่นไหลในการทำงานของทุกหน่วยงาน รอบๆมณฑลพิธีท้องสนามหลวง วันนี้มีความสะอาดโล่งกว้างขึ้นอีกหลายเท่า นับเป็นการออกแบบทั้งระบบได้อย่างงดงาม